มาเมื่อกี้ผมไปหลงในฟอนเทนมา ผมว่าผมกลับมาทำ quest ธรรมดาธรรมดาดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวบอกคลิปนี้ไม่เอาแล้ว
เปลี่ยนคลิปเปลี่ยนคลิปเปลี่ยนคลิป ผมหลงในฟอนเทนแล้วผมก็เลยกลับมาทำนี่ซะเลย ดินแดน หมาป่าพูดคุยกับไพมอนโอเค ได้เวลามากลับมาตาม quest หลักแล้ว หลังจากได้ไปหลงในฟอนเทน ยังไม่ได้ไปอินาซึมะเลยไปฟอนเทนซะแล้วอะ ที่นี่คืออะไรเนี่ยโวเวนโวเวนดอมเหรอได้ยินว่าคนที่มอนสตาร์นั้นคือไม่ไกลจากมอนสตาร์แต่ที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์มากอุดมไปด้วยสิ่งต่างๆมากมาย มีเงินปะอุดมสมบูรณ์ด้วยเงินปะ พูดได้ว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กแม้แต่สลามก็ยังตัวโตขนาดนี้เลยโอเคดูสิใหญ่จังเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไพมอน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  ไพมอน ถ้ามันมาแล้วมันมันไม่ใช่แสดงว่าเป็นเรื่องที่ดีไพมอนอย่า เอาอีกแล้วไอ้ไพมอนไปลากมันมาทำไมยำกระหม่อม โป๊กโป๊กอะลองตัวละครใหม่เลย เพิ่งตุ่มได้มา เออทำอะไรได้ไม่รู้แต่กดมั่วๆไปก่อน
<laughs>
กดย้ำๆไปเดี๋ยวก็ถูก ถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่กดย้ำๆไปก่อนเอื้อแข็งแข็งแข็งเอาไม่ใช่แข็งโดนขังมัน skill เกียร์กกเลย อย่าทำอะไรได้ไม่รู้อันนี้ก็เคาะจังเลย
ไม่คิดไม่ออกอ่ะ
แบนเนต โป๊ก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  นินเนตมันมันก็มีอะไรแต่เบ็ดเบ็ดเด็ดเด็ดเนาะ ปึ๊กปาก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 
นี่แหละปัญหาว่าพวกใช้ตัวละครเปลืองไอสัตว์
นี่เฟลมิเนตเอาแต่ละตัว <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้อ่านไม่ทัน แข็งต่อเลยตีเข้ามาเนี่ย เพิ่งเอามาเล่นด้วยเอาลินเนตมาลินเนตกด skill แทงและฮิวอ่าโป๊กโป๊กแบนเนตเอามาเผาต่อ ปุ๊บชาร์จตุ๊บ แล้วก็อะไรเนี่ยเฟลมิเนตเหรอเฟลมิเนตอะไรสักอย่างนี่แหละแข็งเลยเอาแข็งแข็งต่อแข็งแล้วแข็งอยู่แข็งต่อเออ
ตั้งชื่อก่อน
ว้าวว้าวอะไร ว้าวมาอีกแล้ว <laughs> เหนื่อยนะได้ไพมอนโอ้โหมาขยายร่างได้ด้วยกลายเป็นโอเมก้าสลาม แต่นี่ก็ตัวใหญ่เกินไปปะ โอ้ my god <laughs> เฮ้ย ใครอะ แสงสีม่วงๆที่ไม่คุ้นเคยอ๋อ เลเซอร์ มีอยู่มีอยู่เลเซอร์ นึกว่าไรเดนตอนแรก <laughs> ไรเดนเขาไม่มาช่วยเราหรอกมาช่วยทำไม สวัสดีฮะพี่เลเซอร์ สวัสดีฮะฟู่ ขอบคุณมากนะพวกหมาป่านั่นมา เอ้ยพวกหมาป่านั่นมาแล้วรีบหนีเร็วเข้าหนีทำไมอะ เออ ว่าแต่พวกนายคือใครอ๋อคนหล่อครับ พวกเราเป็นนักเดินทางทั่วไปทั่วไปก็แย่แล้ว อันนั้นเรียกทั่วไปเหรอฆ่ามังกรอะ พวกนายไม่ธรรมดาแต่ว่ากลิ่นคุณจัง เฮ้ยดมกลิ่นได้ด้วยอ๋ออ๋อไม่ใช่มนุษย์เนาะเฮ้ย ก็มนุษย์นี่หว่า
นกไปแหละ
ก็มนุษย์นี่หว่าจะชื่อเลเซอร์โอเคเธอเองก็เป็นคนจากกองอัศวินแห่ง เฟวิเนียส จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับอัศวินใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยไม่ได้เกี่ยวข้องว่า ฝูงหมาป่าอ๋อครอบครัวอ๋อครอบครัวอ๋อแสดงว่าเลเซอร์เป็นหมา หมาป่า หรือเปล่า มันเป็นหมาพอดมกลิ่นได้พวกเขากำลังตำหนิฉันเพื่อช่วยพวกนายจึงต้องเผย ตนเอ้ยเผยตัวจนจับหมูป่าไม่ได้ แบบนี้เองถ้างานให้เมส อ๋อให้ตัวให้ตัวเรามาช่วยจับหมูป่าแล้วกัน โอเคขอบคุณที่ชมไอ้ไพมอนนี้ไม่เคยคิดจะก่อนเลยว่าจะโดนไพมอนชม แต่ว่าอย่าเลยทุกครั้งที่กองอัศวินเข้ามาช่วยฝูงหมาป่ากัน เป็นต้องหิวทุกที อย่าเกรงใจเลยรอฟังข่าวดีจากพวกเราแล้วกันไอ้ไพมอนนี่ก็รับงานมั่วซั่วมานะ ถามสักคำไหมว่าอยากทำเปล่า Hunter Trap ได้รับ Hunter Trap Hunter Trap Hunter Trap มาสองอัน อืม How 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 ใช้ยังไง มันใช้ยังไง ผมต้องรอ ใครรู้ก็ คอมเมนต์เพราะผมไม่รู้ เดี๋ยวผมขอไปลอง ulti ของ ของตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวใหม่ จากเมืองน้ำ หรือเปล่า เฟลมิเนต เฟลมิเนต อ่านยังไงวะ เฮ้ยหมูป่านี่ไม่ต้องใช้กับดักละ ขอลองหน่อยขอลอง skill หน่อยเออเออเอาตีเดียวตายเฉย อ่ะ อ่ะ เลเซอร์ไม่ต้องใช้แล้วกับดักอะตีให้ก็จบแล้วเนี่ย แหน่ ตีนิดเดียวมันก็ตายเลยนะเอาเอาไปไอ้เรื่องมากจริงเลยขี้เกียจใช้แล้วกับดัก เออแค่นั่นแหละเรื่องมากเพื่อดูสิพวกเราจับได้แล้วเออเห็นปะขอบคุณนะแต่ว่าแต่ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเราทำเองน่าจับได้สักห้าถึงหกตัวแล้วมาใช้เพื่อ <laughs> สงสัยวันนี้มีหมาป่าต้องอดอาหารซะแล้ว ไม่เป็นไรหรอกขอบคุณมากนะแล้วไม่ไปหาอีก เอ้ยอัศวินชุดแดงเดี๋ยว แอมเบอร์แอมเบอร์ <laughs> ถ้าเธอลงมือแล้วก็คิดว่าภูเขานี้ไหม้ไปหมดเลยโอเคชัดเจนเลยแอมเบอร์ <laughs> ยังไงก็แอมเบอร์ อัศวินชุดแดงมีแค่คนเดียว จะไปแล้วนะช่วงนี้ ช่วงนี้ที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยพวกนายก็ระวังหน่อยนะรักษาตัวด้วยโอเค นี่มี vision อยู่ข้างหลังนะเป็นคนที่แปลกจริงๆ เพื่อนอัศวินที่เขาพูดถึงนั่นชุดสีแดงเด็กผู้หญิงที่ร้อนแรงมีแค่โอคนเดียวไพมอนแอมเบอร์ แอมเบอร์ <laughs> ยังไงก็แอมเบอร์ อะไรเนี่ย ความหมายของลูปิคอลลูปิอะไรนะอ่านไม่ออก ก็เพียงนี้ก็จบไปละ จบไป ถึงแม้จะมึนๆหน่อยกับไอ้กับดักเนี่ย เอามาวางทำไม เอามาวางก็ไม่ได้ใช้ เออ วางเพื่อ <laughs>
ก็แกเล่นวางซะโจกแจ้งเลยอะ
โจ่งแจ้งตรงไหนวะ เออ นี่ฮะ จบ จบคลิปไปด้วยคนสวยที่เป็นผู้ชายฮะ โดนแฟนหาว่าเกย์แน่คลิปเนี้ย